สวัสดีครับ ผมมาจากช่อง เอส พี เค ทู Stroke วันนี้ผมพาทุกท่านมาพบกับช่างปอนวัดด่าน ในพื้นที่ซอยสำโรงเหนือ ยี่สิบเอ็ด สามพันสอง แยก แปด ไป ครับ ช่างปอนอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวให้เรียกช่างมาคุยกับผมหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวพาสัมภาษณ์หน่อย
ได้ครับได้ครับ
ช่างปอนคนไหนอ่ะ คือไหนคนไหนช่างปอน
คนนี้ครับ
อ้าวโอ้ไปไปสวัสดีครับช่างปอน
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับช่าง
สวัสดีครับผมช่างปอนวัดด่านครับ
ครับ
ชื่อจริงศักดาดีใจ
ที่มาที่ไปอ่ะช่างของการเกิดทำรถเนี่ย ช่างช่างเพราะอะไรช่างถึงมาทำรถทำอะไร
อ่าเอาไงดีเล่าตั้งแต่
ตั้งแต่ซิ่งรถเลยตั้งแต่เด็กๆเลย
เด็กๆเลยใช่ไหม ก็ตอนสมัยเรียนอยู่ก็ชอบรถมอไซค์ครับ
ครับ
ชอบรถมอไซค์ชอบซิ่งรถมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืม
แม่ให้ไปเรียนก็ไม่เรียนโดดเรียนไปอยู่แต่ร้านมอไซค์
อืมอืม ใจเรารักใช่ไหม
ใจชอบชอบมอไซค์
อืม
พอไปอยู่ร้านมอไซค์ก็ก็
แล้วอยู่อยู่ร้านมอไซค์มานานไหม
อยู่นานไหมอะครับอยู่ประมาณสี่ห้าปีได้
อ๋อทำ
ตอนแรกไปอยู่กับพี่โอ
ครับ
อยู่ที่ซอยลาซานหกสิบเก้า
ครับ
แล้วคราวนี้เขาก็ไปเปิดที่แพร่กษา
ครับ
เป็นช่างช่างโอปากน้ำแล้วตอนนี้
อืมอืม
ผมก็ไม่ได้ตามเขาไป
อืม
แล้วก็ไม่ได้ทำรถช่วงนั้นก็เงียบๆไปพักหนึ่งแล้วก็
อืม
ไปซ่อมรถยนต์ไปทำรถยนต์อยู่
อ๋อต่อช่างปอนไปทำรถยนต์ด้วย
ใช่ครับไปอยู่อู่ฮอนด้าอยู่มาห้าหกปี
อ๋อ อืม ครับ
แล้วก็ตอนอยู่อู่นี่ก็ก็ช่วงนั้นก็มีสมัยสิบกว่าปีแล้วแหละที่ซิ่งรถกันอยู่
ครับ
ที่ใต้ทางด่วน
อ๋อซิ่งรถใต้ทางด่วนอ๋อก็คือเรามันเป็นวัยวัยคะนองไงวัยคะนอง
อ่าผมก็นั่นแหละ อ่านั่นแหละนั่นแหละ ผมก็ซิ่งรถก็ไปไปอยู่กับช่างเอียงช่างเอียงปากน้ำ
อืม ครับ อ๋อ อยู่ช่างเอียง
ก็คือไปซ่อมรถไปซ่อมอะไรไปทำรถที่เขาช่วงนั้น
ครับ คือไปเริ่มศึกษาที่ช่างเอียงเลย
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แล้วก็ไปอยู่คุกคีกับเขาแหละก็เลยได้
วิชามา
ได้วิชาได้อะไรมารักจำรักอะไรมา
ครับ อืม
แล้วก็ได้มาเปิดของตัวเอง
อ๋อ เปิดร้านเป็นของตัวเองคือที่แรกที่เปิดร้านนี่ที่ไหน
ใช่ครับใช่ ที่นี่แหละครับที่นี่เลย
อ๋อเปิดที่นี่ที่แรกเลย
ใช่ครับเปิดมาได้
แล้วเป็นไงครับเปิด
ห้าหกปีแล้ว
ห้าหกปีแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นไงทำทำรถอะไรบ้างครับ เปิด
จริงๆผมทำผมทำทุกรุ่นนะ
อ๋อทำทุกรุ่น
ใช่ครับหลังๆมานี่ก็จะมาหนักพวกนี้แหละ
คาวา อ๋อ
ใช่ครับก็มีพวก
กระแสมาไงกระแสมาก็
ใช่ครับ พวกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแหละเขาเอาไม้ทำมาดันดันกันอยู่
ครับ อ๋อ
แต่ก่อนก็ทำแทบทุกรุ่นเลย
แล้วไง ครับ
รถเดิมรถอะไรทำหมดเลย
อืม แล้วแล้วเป็นไงเปิดได้เรียนรู้รถพวกนี้แล้ว
ก็
มันไหม
สนุกดีนะครับแต่ต้องบอกว่าผม
อืม
พอมีข้อมูลบ้างแหละเพราะว่าช่วงช่วงนั้นช่างยังเขาไปสนามบ่อย
ครับ อ๋อก็ได้
ผมก็ได้ไปซ้อมรถกับเขาบ่อยๆใช่ครับได้ไปซ้อมรถกับเขาบ่อยๆ
อืมครูพักรักจำไป ครับ
ก็พอได้มีวิชามาลองทำบ้าง
ครับ อืมแล้วรถที่ร้านเยอะไหมตอนนี้
ยังดี ก็นี่ครับมีไม่กี่คันหรอกครับมีแค่นี้นะ
อ๋อแต่ว่า แล้วที่มาที่ไปของท้ายสามพันสองเนี่ยคืออะไร
ก็ผมอยู่ในซอยสามสองเนี่ยซอยลงฐานเนี่ยซอยสามสองพวกพี่ๆน้องๆเขาก็ตั้งกันนะเอาท้ายสามสองท้ายสามสองใช่ครับ
อ๋อซอยสามพันสอง ครับ อันนี้คือซอยวัดด่านนะซอยวัดด่านอ๋อ
วัดด่านสำโรงเหนือยี่สิบเอ็ด
ครับ คือที่มาที่ไปเลยท้ายสามพันสอง
ใช่ครับใช่ใช่นั่นแหละเขาก็ตั้งตั้งกันนะผมก็เอาเอา
ครับ ครับ
เออออกับเขาแหละ
อ่าแล้วเห็นเนี่ยมีโรงกลึงมีอะไรคือช่างปอนเป็นคนทำเองหมดเลยเหรอ
ใช่ครับใช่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 
อ๋อ โอ้โห
ก็เป็น
ครับเป็นทุกอย่าง
จะบอกว่ายังไงก็ ตั้งแต่เห็นเขาเป็นชงเป็นช่างกันก็อยากมีนะเห็นคนโน้นคนนี้ก็มีก็อยากมีก็เลยพอมีตรงมีตังก็เก็บตังค์ซื้อ
ครับ ครับ อืม อ๋อโอ้โหนี่ดี
ใช่ครับก็เลยมา
ครับ
อันนี้ลองทำเอง
ไม่ต้องไปหารอช่างที่ใครเลยใช่ป่ะทำเองเลยเออดี
<laughs> ทำเอง
ครับ
หัดทำไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ
อ่าช่างเราพูดถึงประวัติความเป็นมาของช่างแล้วเนี่ย ผมผมอยากจะเห็นเนี่ยให้ช่างพาไปดูหน่อยว่ารถที่ช่างทำอะมีกี่คันคันไหนบ้างช่างพอจะแนะนำให้ผมดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ได้ได้
ครับโอเคไปช่าง อืม โอ้คันนี้อ่ะคันนี้คันอันแรกเลยช่าง
เอาคันนี้ก่อนเลยนะ
นี่มันรุ่นอะไรเซอร์วิโก้เหรอ
คันนี้เป็นเซอร์วิโก้ครับ
อ๋อ ทำอะไรบ้างช่างคันนี้
โก้ อันนี้เครื่องยนต์ก็เป็น
ครับ
ชักสี่มิลครึ่ง
อ๋อทั้งสี่มิลครึ่งลูกลูกอะไร
คาบูใหญ่แล้ว ลูกห้าเก้าครับ
ลูกฮาลูกเดิมเลย
ลูกเดิมเลยใช่ครับลูกเดิมเลย
อ๋อครับ เอาไว้สายออกทริปหรือสายอะไร
ก็เป็นเป็นสายออกทริปแหละครับ
อ๋อจะวิ่งทริปกันมากกว่า
ใช่ครับ
ครับ
ก็เครื่องยนต์บล็อกนี้ก็
โอ้
ถือว่า
เต็มที่ไหมช่างคันนี้
ก็ พอพอไปกับเขาได้อยู่พี่เพราะว่าอันนี้มันเป็นข้อมูลใหม่ๆยังยัง
ครับพอไหวเขาได้ ครับ
ยังไม่มีข้อมูลอะไร
อ๋อหรือว่าชักชักยาวมันเพิ่งมันเพิ่งเริ่มมานะช่างมันก็เลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับผมก็พอพออันนี้ก็พอพอวิ่งได้อยู่
ครับ
ก็คือเครื่องยนต์นี้มันไม่ได้บีบอะไรมากเครื่องยนต์ตัวนี้
อืม ครับ
ก็คือขี่แช่ยาวๆอะไรพวกนี้ได้
มันก็อยู่ อยู่ที่เหลืออยู่ที่ช่างแล้วว่าใครขยันไล่หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับก็คือผมไม่ได้บีบอะไรมากมายไอ้เครื่องคันนี้
อืมไป ครับ อืม สวยครับคันนี้ โอ้อ่ะผมขอคันนี้อีกทีนึง
อันนี้ก็
โอ้คันนี้คันนี้
เป็นลูกห้าเก้าครับ
ครับ
ชักมินสอง
อ๋อชักวินสองโอ้เดิม
ใช่ครับเป็นคาบูใหญ่
ใหม่กิฟเลยคันนี้
อันนี้เป็นรถ
คันนี้ขบูใหญ่ด้วย
ใช่ครับเป็น
ครับ
คาบูใหญ่อันนี้ทำมาตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่เปิดร้านแรกๆก็จะเป็นคันนี้
อ๋อตั้งแต่เปิดร้านคือคันนี้เลยอ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่คันนี้แหละ
คันนี้ใหม่เบิกเลยนะคันนี้สายเบิกเลย
ใช่ครับสายเบิร์ดจุดตรงจุดสี่แท้หมด
ครับ ขบูใหญ่ อืมครับ แล้วคันนี้วิ่งเป็นไงบ้างช่าง
ก็โอเคครับอันนี้ก็ถือว่า ในระดับหนึ่งอยู่ <laughs> ไม่ไม่ไม่อันนี้เท่าไหร่
อ๋อนี่ ครับก็คือใน step ชักสั้น
ใช่ครับใช่ครับรถชักสั้น
อ๋อ ครับ แล้วมีคันไหนแนะนำอีกไหมช่างเดี๋ยวพาพาผม็เดินดูหน่อยโอ้โหรถเต็มเลยนะช่าง
ก มันก็ พอๆกันหมดแหละครับชักมินสองลูกห้าเก้าเหมือนกัน
อ๋อ อืมคือ step พื้นฐานอะลูกห้าเก้ามิลสอง
ใช่ครับ ของผมก็จะเบิกเบิกเสื้อ
อ๋อเน้นคือเน้นเบิก
เบิกเสื้อใหม่อย่างเดียวใช่ครับใช่
ครับ
ไม่ไม่ไม่มีรถเสื้อปอกเลย
อืมไม่มีรถเสื้อปอกโอ้
ใช่ครับ
ถือว่าแจ๋วเลยช่าง
ทุกคันก็เบิกเบิกใหม่หมดเลย
ครับเบิกใหม่เน้นเบิกอย่างเดียวโอ้แต่คันนู้นน่ะคันนู้นน่ะใหม่กิฟเลยช่างพาผมไปดูหน่อย
ใช่ครับ
โอ้โหคันนี้ อันนี้ทำทำเครื่องอะช่างถึงเอาเครื่องลง
ไม่ครับเขาเอามาให้ทำปั๊ม
อ๋อ
ไล่พวก spacer ข้างหน้า
ครับ โอ้โหคันนี้น่าจะ หลายตังค์เลยนะคันนี้
เอามาทำ
ครับ อ๋อให้ช่างทำ
ทำแก้ spacer ใหม่ทำจาน
อ๋อครับ
แปลงแปลงปั๊มแปลงอะไรพวกนี้
สวยสวยช่าง โอ้แล้วรถแต่ละคันไม่ธรรมดาเลย ถือว่าโอเค ช่างไหนแนะนำคันนี้หน่อยโอ้คันนี้ยกเครื่องลงเลยเหรอ
อันนี้ก็อันนี้เบิกใหม่หมดเลยครับ เบิกทั้งเครื่องเสื้อฝา
อ๋อเบิกทั้ง
แท้งกลาง
อ๋อเบิกทั้งตัวเลย
ใช่ครับ เบิกทั้งตัว
ผมว่าจบจบกว่านะอย่างงี้
ใช่ครับ ก็จะทำเป็นชัก
โอ้
ลูกค้าไม่อยากได้ชักยาวแล้วก็ไม่อยากได้ชักสั้น
อ๋อ เออกึ่งกึ่ง
จะทำเป็นชักสองมิลห้า
อ๋อสองมิลห้าก็คือระหว่างกลางไปเลย
ใช่ใช่ต่อเสื้อ ต่อเสื้อนิดนึง
ให้ พอชักอย่างนี้ให้ช่างปวดหัวอีกแล้วใช่ไหมหากันอีก แต่ไงผมเห็นแล้วช่างขยันแน่ช่างไงก็หาเจอครับ
ก็นั่นแหละครับ เป็นข้อมูลใหม่เหมือนกัน
ครับดีครับช่าง
ก็ลองดูว่า
อืม
จะวิ่งได้ป่ะไม่รู้
อ่ะโอเคครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูร้านช่างปอนนะครับ เดี๋ยวไว้วันหน้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาคุยมาดูร้านช่างปอนกันใหม่ ผมไงผมก็ฝากบอกช่างช่างฝากช่องทางการติดตามของช่างหน่อย ว่าจะติดต่อมาทำรถหรือไปติดต่อปรึกษาเนี่ยจะติดต่อช่างยังไง
อ๋อ ยังไงก็ฝากฝากติดต่อมาด้วยนะครับ ก็ Facebook ศักดาดีใจ ภาษาอังกฤษ TikTok ก็ศักดาดีใจเหมือนกัน S A K D A D E E J A I แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์หกสี่แปดแปดหนึ่งแปดสี่หกสี่ ครับ โทรมาถามได้ครับ ไม่ทำไม่เป็นไร โทรมาได้เหมือนกัน
โทรมาปรึกษาโทรปรึกษากันได้
ปรึกษาได้ครับ
ใครอยากจะทำรถ มัน อยู่ที่ตามงบเลยอยู่ที่เราแล้ว อ่า
ใช่ครับ โทรมาลอง
เดี๋ยว
ถามได้สอบถามได้ไม่ทำไม่เป็นไร
อืมมามาคุยมาคุยเล่นกันได้อะใช่ป่ะช่างเออมันก็
ได้ครับใช่ใช่
โทรปรึกษากันวันงั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไงเพิ่มเติมเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาหาช่างปอนมาคุยเล่นกับช่างปอนกันใหม่ ผมฝากเพจให้ผมไว้ด้วยนะครับ เอส พี เค ทู Stroke Facebook และ YouTube เอส พี เค ทู Stroke ผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับช่างปอน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ